ก็ตั้งแต่วิดีโอนี้นะครับ จะพาไปออกค่ายจิตอาสานะครับ จะไป ที่แม่ฮ่องสอนนะครับแถวสารวินนะครับ ในส่วนบรรยากาศนะครับ เดี๋ยว คอยตามชมกันนะครับ ไปออกค่ายจิตอาสา ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะไปออกค่ายจิตอาสานะครับ ที่แม่น้ำสารวินนะครับ หรือ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ ไปออกค่ายในครั้งนี้นะครับ ก็คือจะไปที่โรงเรียนบ้านพระละอึกนะครับ โรงเรียนบ้านพระละอึกนะครับ ก็อยู่ ในเขตพื้นที่สารวินนะครับ อยู่ชายแดนไทยพม่านะครับ บรรยากาศในการไปออกค่ายในครั้งนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็คอยตามชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศ การเดินทางนะครับ แล้วก็ การทำกิจกรรมนะครับที่ โรงเรียนนะครับ บ้านพระละอื่นเอามาให้ผู้ชมและผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับ การเดินทางนะครับก็คือวันนี้วันที่ 3 มีนาคม 2566 นะครับ ในส่วนของบรรยากาศนะครับในการไปออกค่ายจิตอาสาในครั้งนี้นะครับ จะเป็นยังไงก็ตามชมกันได้เลยนะครับ ตามแผนการนะครับก็คือว่า ในวันที่3นี้นะครับ ก็จะเดินทางจากเชียงใหม่นะครับ ไปนอนที่ออบหลวงนะครับ ก็อยู่ในแถวฮอดนะครับ แล้วก็ในวันที่4นะครับ ก็จะเดินทางเข้าสู่พื้นที่ของอำเภอแม่เสลียงนะครับ แล้วก็เดินทางเข้าสู่เส้นทางกลอเซโลนะครับ แล้วก็ทะลุไปโน่นเลยนะครับ ทะลุไปที่ บ้านพระละอึกเลยนะครับ ส่วนของวันที่5นะครับ ก็จะเป็นการแบบทำกิจกรรมนะครับ เลี้ยงขนมเส้น หรือว่าเลี้ยงขนมจีน น้องๆนักเรียนนะครับ แล้วก็ ชาวบ้านนะครับในพื้นที่นะครับ ก็หลังจากนั้นก็คือว่าจะเดินทางกลับนะครับภายในวันที่5เลยภายในวันที่5นี่คือเราก็ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินทางกลับ เชียงใหม่เลยนะครับ ก็บรรยากาศทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตามชมกันได้เลยนะครับ
แม็กเอาเลท ลดจัดหนักไอเทมรับลมหนาว ช็อปแต่วันไหน แจ็คเก็ตยีนเหลือเพียงตัวละ 695 บาท
โอ้ติดคอนะผม
เสื้อฮูดี้เหลือเพียงตัวละ 995 บาท พิเศษไปอีกกางเกงยีนส์เท่ๆเริ่มต้นเพียงตัวละ 595 บาท หรือจะเป็นเสื้อทีเชิ้ตราคาโดนใจเริ่มต้นเพียง 190 บาทช็อปเต็ม max ไปกับสินค้าคุณภาพ ลดสูงสุด 70%ได้แล้ววันนี้ที่ Max Outlet ทุกสาขาที่ร่วม
ถ่ายวิดีโอเลยถ่ายวิดีโอสักหน่อยลืม จะเรือหมูอีไทยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ปล่อยนะ
อันนี้ อินสตาครับ แต่เหมือนมือโคโป
ไอ้ถามราคาต้อง แต่ใดเนี่ย
อันนี้19,500
อ๋อ
มันมีสองเลนนะมีเลนหนึ่ง เลนนั่นคือเป็นว่ายกสูงเลยนะเป็นคล้ายๆเป็นโดรนก็ได้
เออไอ้ว่าหันตุยกำเอ๊ะมันจะได้ว่าไอ้เนาะ
เออนั่นนะ คือมันจะเป็นถ้าเขาใช้ตรงนั้นนะคือมันจะล่องหนเลยมันจะบานไม้เลยนะ
ฮะ อ๋อ
มันเหมือนบินโดรนก็ได้เอาตั้งอันนี้แล้วก็เวลาตัดนี่คือตัดง่าย
เออ อืม
แต่ว่ามันจะเปลือง memory card นิดนึง
ผมก็ว่าเอ๊ะหันเลยกำหันเลยกำเลย
ใช่คือมันมหันนะถ้าแต่ว่าบางทีผมก็ขี้ค้านแต่ถ้าใช้เนี่ยคือต่ำนี่เลยถ้าเป็นเลนส์นี่นะแต่ถ้าเป็นแบบเลนส์360นี่คือแบบ
อ๋อ เออ
มหันเลย ยกขึ้นนี่นะแล้วก็ตัดเดี๋ยวตัดกี่รอบได้แล้วแต่เรา
อ๋อ
ยกขึ้นยกเฉยๆนี่แหละ
ถามว่า
สมมติผมตั้งนี่นะผมไปไหนก็คือเวลาผมตัดก็คือผมก็สามารถมาเลื่อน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 เฟรมได้เลยอ่ะเออมันง่าย มันเป็นมุมแปลก
ไกลๆมันก็ไกลเก็บตังค์ซื้อ
<laughs>
หอมฉุนแต่ไกลเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เออนี่แหละปลาอย่างนี้แหละเข้าท่าแล้วเนี่ย
เจอปลามา
ปลานี่
ปลาแม่น้ำอย่างนี้นะฮะ
ปลาไอ้ดอยเต่า
ปลาด้วยเต่า ปลาแม่
ดูจะภาพก่อน
ไม่เอาภาพนิ่งใช่ไหมหรือว่าวิดีโอ
เอาอยู่ก็ได้
วันที่หนึ่งของการเดินทางนะครับก็คือเราก็มาพัก ค้างแรมกันที่สวนป่าดอยบอดหลวงนะครับใน EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่นะครับใน EP หน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ